วิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ200 บาท แล้วก็จะมาแจกซองอั่งเปาด้วยกันนะครับ ซึ่งซองอั่งเปาในคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจำนวนจำกัดทุกคนนะ แล้วก็เมื่อวานนะครับที่ผมลงคลิปไปเมื่อวาน มีการกดไลค์ถึง 50 ไลค์วันนี้ก็เลยจะมาแจกอยู่ที่ 50 คนด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจรับเงินฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินออนไลน์ หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็จะมาแจกซองอั่งเปาด้วยกันเนาะ วันนี้ทุกคนนะก็จะแจกอยู่ที่ 50 คนด้วยกันนะ ปกติก็แจกอยู่ที่ 20 คนเนาะ แต่ว่าที่ผมบอกเมื่อวานนะในคลิปว่าถ้าหากว่าคลิปไหนที่มียอดไลค์นะครับ ของการแจกซองอั่งเปานะครับครบ 50 ไลค์ขึ้นไปนะครับก็จะแจกอยู่ที่ 50 คนนะครับก็คือเป็นคลิปของเมื่อวานนะลงคลิปไปเมื่อวานคือมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 50 ไลค์ทุกคนนี่ทุกคนนะ 50 ไลค์นะครับผมก็จะทำการนะครับผมจะแจกอยู่ด้วยกัน 50 คนด้วยกันใน2คลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปหาเงินฟรีกันก่อนนะแอปหาเงินฟรีในวิดีโอนี้มีชื่อว่าแอป gogo cash นะเป็นแอปเกี่ยวกับการเดินนะครับก็แอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกัน 1 ล้านดาวน์โหลดนะครับอายุ 16 ปีขึ้นไป นะครับใครที่สนใจนะในส่วนของแอปนี้นะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็แอปนี้นะครับถ้าใครจะดาวน์โหลดนะครับต้องใช้ มือถือนะครับของ Android เท่านั้นเองนะครับผมนะก็เป็น Android ตั้งแต่ 5.0 ขึ้นไปนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้คอมเมนต์ บอกจังหวัดที่คุณอยู่ตรงนี้แล้วก็ว่าคุณดูแอปดูคลิปนี้มาจากจังหวัดไหนแล้วก็คุณใช้มือถือเป็น Android หรือ iOS iPhone นะเพื่อที่ว่าผมจะทำการหาแอปหาเงินฟรีที่ รองรับมือถือของคุณด้วยนั่นเองนะครับส่วนเว็บไซต์ท่านส่วนใหญ่คือจะเล่นได้ทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการหาเงินกันก่อนแล้วกันในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash นะครับแอปพลิเคชัน gogo cash นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการ ดูวิดีโอแล้วก็ทำภารกิจนะครับของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็แอปนี้นะครับมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าก่อนที่เราจะทำการถอนเงินนั้นเราต้องทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับที่เราจะหาเงินตรงนี้ให้ได้เยอะนะตอนนี้ผมมีก็ 16,954 บาทนะเป็นเงินที่อยู่ในบัญชีนะยังไม่ได้ถอนอีกนะครับเพราะว่าสามารถถอนได้ ครั้งละหรือวันละ 200 บาทเองทุกคนนะก็เลยไม่สามารถถอนทั้งหมดเลยนะต้องถอนทีละนิดทีละนิดนะครับซึ่งตรงนี้นะผมหาเงินตรงนี้ได้จากไหนทำไมมันเยอะเหลือเกินตรงนี้นะก็เดี๋ยวผมจะบอกด้วยแล้วก็ผมถอนไปแล้วมากกว่า 24,600 บาทนะครับผม สิ่งที่ผมได้รับเงินเยอะก็คือมาจากรางวัลใหญ่ตรงนี้ทุกคนนะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเข้าร่วมกันได้ทุกคนเลยนะรางวัลใหญ่ตรงนี้ก็คือเป็นการ สุ่มรับเงินฟรีนะอยู่ที่ 300 บาทด้วยกันเนาะเราต้องหาโอกาสนะในการคลิกเร่งหรือการคลิกเปิดนะครับสุ่มเหรียญตรงนี้นะให้ครบอยู่ที่ 300 บาทนี่ทุกคนนะก็โอกาสตรงนี้ที่เราจะหาได้จากไหนก็คือหาได้จากการที่เราแนะนำเพื่อนเนาะอันนี้ 94 คนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะที่จริงคือไม่ต้องหาเยอะหรอกประมาณ 17-18 คนเท่านั้นนะก็จะสามารถ บรรลุอยู่ที่ 300 บาทพอดีแล้วทุกคนนะอันนี้เกินเนาะผมไม่ได้กดเข้ามาคลิกนั่นเองนะก็เสียดายนะเพราะว่า ต่อรอบนะมันก็ไม่คิดนะเธอถ้าว่าเราเข้าร่วมรอบใหม่นะโอกาสที่เหลือนะครับมันไม่นับรวมนะเราต้องไปหาโอกาสใหม่ต่อทุกคนนะก็เสียดายนะเพราะว่าเมื่อคืนแล้วก็เมื่อคืนก่อนผมก็ไม่ได้มา เปิดแอปเท่าไหร่นะครับตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้ที่ผมจะเปิดให้ดูว่ามันได้รับเหรียญจริงๆตรงนี้นะมันได้รับเงินจริง300 บาทในส่วนของภารกิจนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนดูตรงนี้ให้จบก่อนนะครับผมนะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนี้เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่ามันเข้าร่วมยังไงด้วยนะครับอันนี้ผมเข้าร่วมแล้วคุณผู้ชมก็เลยไม่รู้ว่าต้องเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันต้องเข้าร่วมยังไงกันนะครับ ทีนี้นะครับเราจะได้ครั้งละ1บาทนะถ้าเราสังเกตดีๆน่าจะได้ครั้งละ1บาทเนาะเดี๋ยวนะครับพอถึง296นะคุณผู้ชมจะ ดูว่ามันจะได้เยอะกว่า1บาทคือจะได้3บาทเลยเนาะเป็นการตั้งค่าของทางแอปนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ทุกคนนะ นี่ก็294แล้วทุกคนนะ โอกาสของเราโอ้โหเหลือเยอะมากทุกคนนะเสียดายมากตรงนี้เลยนะเพราะว่าผมไม่ได้กดเข้ามาดูด้วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะกดเข้ามาดูนะครับนี่ทุกคน296นะ อยากให้ทุกคนไปดูข้างนอกก่อนนะครับ296นะผมหยุดตรงนี้ก่อน อยากให้ทุกคนเข้ามาดูตรงนี้ก่อนทุกคนนะที่ ผมปิดก่อนนะที่ตรงนี้นะครับ ที่เงินตรงนี้มีอยู่ที่ 16,954 ถ้าได้300 บาทจะกลายเป็น 17,000 ทุกคนตรงนี้นะโอเคเรากดเข้าไปใหม่นะกดเข้าไปเลยนะครับ ได้มาอยู่ที่3บาทนี่ทุกคนนะก็ครบพอดี300 บาทให้เรากดคลิกเพื่อถอนนะครับได้มาแล้ว300 บาททุกคนนะกดคำว่ายืนยันนะครับแล้วก็นี่ทุกคนนะระบบทำการโอนเหรียญ3ล้านเหรียญหรือ300 บาทไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับนี่ทุกคนนะกลายเป็น 17,254 บาทแล้วทุกคนนะมันได้รับรางวัลจริงวิธีการเข้าร่วมก็กดที่คำว่ารางวัลใหญ่เลยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ยินดีด้วยรับ225 บาทกดคำว่าเปิดนะครับทีนี้ทุกคนนะก็เราต้องทำภารกิจก็คือการหาโอกาสนะหาโอกาสเลขนะครับตอนนี้เขาให้เราแค่1โอกาสนะเราก็กดเข้าไปจาก225เขาจะให้45 บาทนะครับจะกลายเป็น270 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ นี่เนาะที่เหลือก็คือเป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละนะเราต้องไปหาโอกาส ก็เท่าที่ผมเล่นมาประมาณ 17-18 คนนะ เราถึงจะสามารถกดเปิดได้แล้วก็ จนครบพอดี300 บาทตรงนี้ทุกคนนะอันนี้เขาให้เวลาแก่เรา72 ชั่วโมงหรือ 3 วันด้วยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ ไปทำกันได้เลยทุกคนนะอันนี้คือเป็นในส่วนของคนที่ทำได้ทุกคนนี่ทุกคนนะรายการถอนตามเวลาจริงนะวันที่26นะครับโอ้โหเยอะมากทุกคนนะไม่ใช่ผมแค่คนเดียวนะยังมีหลายคนนะที่ทำได้ตรงนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินกันก่อนเลยแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินกันนะครับกดคำว่าถอนเงินนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการถอนเงินที่200 บาทนะครับแล้วก็จะกดถอนไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับผมเรียบร้อยทุกคนนะทำการถอนเงินไปนะเวลา 14:54 นาทีด้วยกันตรงนี้นะ 14:55 นาทีด้วยกันเนาะก็นะครับผมนะคือปกติก็คือถอนปั๊บนะครับเงินก็จะเข้ามาไม่เกิน1นาทีนะครับตรงนี้แต่ว่านี่ทุกคนนะเงินเข้ามาแล้วนะครับ200 บาทเนาะก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ยังสามารถถอนได้อีกเหมือนเดิมนะครับนี่ทุกคนนะก็ เวลา 14:54 นาทีแล้วประมาณ1นาทีแล้วกันเนาะก็ตีบวกไป1นาทีแล้วกันนะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจนะก็มาถอนกันได้นะผมนะมาหาเงินกันได้เลยการหาเงินคือการสะสมเหรียญตรงนี้นะครับผมนะวิธีการที่เราจะหาเงินเยอะๆตรงนี้ก็คือการที่เราไปเข้าร่วมรางวัลใหญ่นะครับหรือเราจะไป ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแล้วก็บางทีเราโหลดไปแล้วก็ไม่รับคะแนนก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ทุกคนนะคือการใส่รหัสเชิญจะได้อยู่ที่ 1,500 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับใครที่ ต้องการที่จะใส่รหัสเชิญนะสามารถที่จะใส่รหัสเชิญนี้ได้เลยนะครับผมนั่น D5M นะครับ BXM ด้วยกันนะครับ ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ D 5นะครับ แล้วก็ M นะครับผม M ตัวพิมพ์ใหญ่นะแล้วก็ BXM นะแล้วก็กดคำว่ายืนยันไปนะครับคุณจะได้อยู่ที่ 1,500 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับหรือนะครับจะกดเหรียญฟรีที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญฟรีที่คุณสามารถกดได้ ไม่จำกัดนะครับผมนะก็กดไปรับไปเลยนะครับหรือถ้าคุณจะทำการดาวน์โหลดแอปนะก็ได้เหมือนกันนะมันจะมีรางวัลเยอะเหมือนกันแต่ว่าบางแอปนะครับมันจะให้เราทำการเติมเงินก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นแอปนี้เขาจะให้เราทำการซื้อหรือฝากเงินในแอปฉะนั้นก็แอปไหนที่มีระบบการซื้อหรือฝากนะอย่าไปโหลดนะเพราะว่าคุณจะต้องเสียตังค์ทุกคนนะแต่ถ้าแอปไหนอย่างเช่นแอป Candy Crush นะปกติคือเราเล่นฟรีใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้ทุกคนนะเขาให้เราฝากทุกคนนะก็ไม่ต้องทำนะครับผมนะแอปไหนที่มีการฝากนะครับก็ไม่ต้องโหลดนะไปโหลดแอปที่ไม่มีการฝากก็พอแล้วทุกคนนะครับผมนะอย่างเช่นแอป VU ตรงนี้ทุกคนนะก็เพียงแค่โหลดแอป VU นะ VI นะ VIU นะแล้วก็ทำการลงทะเบียนบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้งานแอปในวันถัดไปนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ประมาณ 210,000 เหรียญนะเพราะว่าการถอนเงินของแอปนี้นะครับเขามีเงื่อนไขว่าเราต้องดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับในการ เงื่อนไขในการถอนเงินนะครับส่วนการดูวิดีโอนะครับหน้าวิดีโอนะคุณสามารถที่จะค้นหาวิดีโอเองก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ สมมติว่าผมกดค้นหาช่องของผมนะ สามารถที่จะดูวิดีโอของเมื่อวานได้นะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็นะครับแล้วก็ดูไปจะมีตัวจับเวลาทุกคนนะแล้วก็ผมแนะนำให้เราดูวิดีโอที่มีความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะ แนะนำให้เราดูวิดีโอที่มีความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไป อย่างเช่นวิดีโอนี้นะครับ มีความยาวด้วยกัน 3 ชั่วโมงขึ้นไป เราทำงานอยู่แล้วก็กดดูวิดีโอไป เพราะว่ามันมีภารกิจให้เราดูวิดีโอจนครบ 3 ชั่วโมงนะ เราจะได้ 8,000 เหรียญ 5,000 เหรียญ 3,000 เหรียญ 2,000 เหรียญ แล้วก็ 1,000 เหรียญ แล้วก็ 400 เหรียญด้วยกันนะครับผม แล้วก็จะได้รับรางวัลอีกต่างหากตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นตัวจับเวลาตรงนี้นะครับ ครั้งละประมาณ 30 วินาทีถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็จะได้อีกต่างหากตรงนี้นะ ครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 35 เหรียญนะครับ แล้วก็มันก็จะเวลาต่อไปตรงนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนเห็นไหม เราก็ถ้าไปทำอย่างอื่นไป ถ้าเราเปิดเพลงก็ทำงานไปอ่านหนังสือไปก็แล้วแต่เราตรงนี้นะครับผมนะ ก็สุดท้ายก็คือการเชิญนะหรือการแนะนำเพื่อนเนาะ เราแนะนำโดยตรงจะได้อยู่ที่ 2 บาท ถ้าเราแนะนำนาย A เราจะได้ 2 บาท นาย A ไปแนะนำนาย B เราจะได้ 10% นาย B ไปแนะนำนาย C เราก็จะได้อีก 10%ด้วยกันตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมอ่านเรื่องบอกไปเลยนะในส่วนของตรงนี้ทุกคนนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องลงชื่อเข้าใช้เนาะ ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ทุกคนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ก็สามารถจะหาเงินแล้วก็สามารถถอนเงินได้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับแอป gogo cash นะครับคุณสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วย เดี๋ยวเราไปแจกซองอั่งเปากันเลยนะครับ ซองอั่งเปานะครับ เราจะแจกอยู่ด้วยกัน 50 คนด้วยกันนะส่งหลายคนด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างซองอั่งเปาให้เสร็จสิ้นก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วทุกคนนะผมก็ได้ทำการสร้างซองอั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ช่อง ANC Studio นะครับจากนั้นก็กดติดตามกดกระดิ่งให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ให้เรานะครับมาที่ลิงก์นี้นะกดติดตามต้องกดแบบนี้ทุกคนนะกดติดตามแล้วก็กดรับทั้งหมดด้วยเวลาที่ผมลงคลิปคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับจากนั้นก็กดที่และอีก 2 ลิงก์นะครับและอีก 2 ลิงก์กดเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ทั้งหมด 3 ลิงก์นะครับลิงก์ ANC Studio เป็นลิงก์เพจนะแล้วก็ลิงก์แชทของเพจแล้วก็ลิงก์ของเว็บไซต์นะให้เรากดที่เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาเป็นลิงก์นี้นะครับระบบก็จะพามาที่ หน้ากรอกโค้ดอั่งเปาให้เรากรอกโค้ดอั่งเปาตามผมเลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นับก็ประกอบไปด้วย 65624 BB B เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ 65624 BB แล้วก็กด search ไปนะครับ จากนั้นก็จะพาไปที่หน้าซองอั่งเปานะครับ ตรงนี้ให้เราทำการกรอกนะครับเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet ของเรา ที่เราทำการสมัครไว้กับแอป True Money Wallet นะครับ จากนั้นก็กดรับซองเลยนะครับ ก็จะมี เงินเข้ามาเนาะก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 50 คนด้วยกันนะครับผมนะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะใครที่ไม่ทันนะหรือไม่กดเข้ามาซองหมดแสดงว่าซองหมดแล้วมีคนรับหมดแล้วนั่นเองนะก็อย่าพลาดวิดีโอใหม่นะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้ได้ 50 ไลค์เหมือนเดิมเนาะ50 ไลค์ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแจก 50 คนต่อไปนะครับถ้าหากไม่ถึงก็ 20 คนเหมือนเดิมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ